โอเคกล้อง speed
อุ้ย
5 4 3 2 1เอาเลย
ครับสวัสดีครัับกลับมาแล้วครับกับปล่อยควายเล่นของเล่นครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณแผน
ก็ คือ
มีอะไรมาเล่นครับ
วันนี้ไม่มีอะไรไปเล่นแต่ว่าไหนๆพวกคุณก็ทำรีวิวของเล่นมาซะแบบโอ้โหหลายหลายตอนนะผมก็อยากจะแบบว่าอยากจะ เลี้ยงพวกคุณ
โอ้เลี้ย
เลี้ยงอะไร
งอะไร
คืองี้ แถวที่อยู่ผมอ่ะเขาเพิ่งเปิดดองกี้สาขาใหม่พอดี
อ๋อ
ผมก็เลยนี่ไปซื้อของจากดองกี้มาให้นะครับผม
ดองกี้นี่คือดองกี้คองใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ดองกิโฮเต้
ดองกี้โฮเต้ครับผม
อ๋อดองกิโฮเต้นะอ่ะ
โอเคมาเดินดูว่าจะซื้ออะไรราเมง49 บาทเหรอ ซื้อรสยากิคือรสอะไรจะแจ่มบ้างวะ
เรียนท่านผู้อุปการะคุณทุกท่าน ขณะนี้เหลือเวลาอีก 20 นาที ทางห้างดองกิสาขาซีคอนจะปิดให้บริการ
หนึ่งแถมหนึ่งเหรอ น่าสนวะ อันเนี้ยไม่ได้จะรีวิวนะแต่ว่าผมเอาไปกินเองแต่เดี๋ยวปลากระเบนอบแห้งเหรอวะ สักหน่อยก็ได้วะ ว้าว มีตุ๊กตาไอตัวดองกี้ด้วยฮะเฮ้ยตรงนั้นไงแผนกขายมาม่าปกติอะผมชอบกินไอพวกนี้อยู่แล้วอันนี้เป็นสูตรกระเทียมดำอันนี้อร่อย อันนี้รสปกติ
ขณะนี้เหลือเวลาอีก 15 นาทีทางห้างดองกิสาขาซีคอนจะปิดให้บริการ
15 นาที
และจะเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งในวันรุ่งขึ้นตั้งแต่เวลา
เฮ้ยนั่นไง
9 นาฬิกาถึงเวลา
ซุปเปอร์
12 นาฬิกา
นี่ไงที่ผมรอมานาน
ทางห้างดองกิจะได้รับใช้ท่านในอีกในโอกาสถัดไป เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
โคตร ยากิโซบะเผ็ด
อีกในโอกาสต่อไป ขอให้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แครกเกอร์สอดไส้ชีสตาดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยมีหน้า อีกสามสิ่งนี้มันต่างกันไงวะรสเค็ม รสซุปใส อันนี้รสเอาสอดไส้ชีส อ่ะทันจิโร่ไปรอกันเอาจริงที่ซื้อมานี่คือตังกูล้วนๆเลยนะเหลือเวลาอีก 10 นาท
ในวันรุ่งขึ้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา
ี ถ้าให้คำนวณจากสายตาน่าจะเกิน 1,000 บาทอยู่นะของบางอย่างผมอาจจะเก็บไว้กินเองนะ
หวังว่าทางห้างดองกิจะได้รับใช้ท่านอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอต่อแถวจ่ายตังค์กันนะโอเคซื้อมาเรียบร้อยแล้วหมดไปทั้งหมด700 กว่าบาทนะฮะมันก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่อะเนาะเกินก่อนก็คือดองกิโฮเต้อะมันเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดังมากของญี่ปุ่นอะ
เออ อ๋อ
คือใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะก็ต้องไปที่นี่เลยเพราะว่าเขาเปิด24 ชั่วโมง
โอเคครับ
ก็โอ้ผมซื้อของมา5 อย่าง
ห้าอย่างอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะให้รีวิวทีละอย่างงั้นเดี๋ยวผมเปิดตัวทีละอย่างก่อนเลยนะครับผม
โอเคครับ
อ่าฮะ
อย่างแรกนะครับ
คืออะไรวะแคคเกอร์
แคคเกอร์
มันอ่านภาษาไทยข้างหลังสิ
เบอร์บอนเปอร์ติสชีสเป็นแคคเกอร์สอดไส้ชีสนะครับ
แคคเกอร์ชีส
รูป Kimetsu no Yaiba นะดาบพิฆาตอสูร
ครับผมต้อง ครับผมต้องเกริ่นก่อนว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะพวก character ในอนิเมะนี่คือมันอยู่ได้ในทุก
ผลิตภัณฑ์ทุก
ใช่
ประมาณนั้น
แน่นอนว่าเรื่อง Kimetsu no Yaiba มันก็ดังอ่ะ
ดังใช่
จริงๆอ่ะไอ้ยี่ห้อเนี่ยมันมีหลายตัวละครมากแต่ว่าผมเอาทันจิโร่ มาให้คุณกิน
อ๋อ
อันนี้กดมากี่บาทจำได้ไหม
45 บาท
โอ้แค่นี้45
อ๋อ
บาทเออก็ราคาปกติ
ก็
มัน import จากญี่ปุ่น
import จากญี่ปุ่นใช่
ไม่แต่ก็ราคาปกติไทยเราถ้าเป็นแคค
ใช่
ไม่แต่ว่าถ้าไทยมันจะใหญ่กว่านี้ไงแต่ที่เราใช้ว่ามันเป็นของจากญี่ปุ่น
เกอร์มันแพงก็จะแพง ใหญ่กว่านี้ อ่ะโอเคงั้น
อ่ ผ่านไปหนึ่งอย่าง
อย่างที่สองนะอันนี้ผมจะ ไล่ลำดับจาก basic สุดไปยัน hardcore สุดนี้อย่างที่สองนะครับผม
เฮ้ยนะอันนี้เดี๋ยว
อันนี้คือ
อันนี้คือมะเร็งนะครับ
ทงคัตสึป่ะ ใช่ป่ะไอ้นี่มันราเมงไม่ใช่มะเร็งใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยช้านะมึงเนี่ย
โอ้ช้าไปโทษที
ใช่เป็นราเมงฮากาตะทงคตสึราเมงครับ
อ๋อ
รสชาติหวานทานง่าย
คือโดยปกติอะ
อ่า
ถ้าเป็นบ้านเราอะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อที่มันฮิตสุดๆก็คือต้มยำกุ้งกับหมูสับใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่
ของที่ประเทศเขารสที่ฮิตก็รสทงคตสึได้แหละครับผม
อ๋อโอเคครับ
อย่างที่สามนะครับผมอันนี้ hardcore ไปอีกขั้นหนึ่งครับผม
hardcore โอ้ย
อันนี้ชินเป็นนิชินให้ดูผมอ่านชื่อข้างหลังราเมง super hot ทงคตสึแปลง่ายๆเป็นทงคตสึแบบเผ็ด
เอ้ยไอ้น่าสนใจอันน่าสนใจ
และอย่างที่สี่นะครับผมไหนๆก็คาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปแล้วงั้นเอาเนื้อสัตว์บ้าง
ครับผม
ชื่ออะไรปลาหวานเหรอ
ครีบกระเบน
ไหน
ใช่มันเป็นครีบกระเบนอบแห้ง
แล้วไงคือกินได้เลย
กินได้เลย
กินได้เลยเพราะว่าเขาอบแห้งมาให้แล้วต้องบอกก่อนว่าปลากระเบนอ่ะมันมีทั้งสายพันธุ์ที่เขาบริโภคกันอยู่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วกับสายพันธุ์ที่มันเป็น สงวนห้ามล่าเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่กินได้ครับผมไม่งั้นมันก็คงไม่มาถึงถุงอย่างนี้หรอก
อือฮึ
อ่าครับผม
และอย่างสุดท้ายครับผมอันนี้ผมโคตรภูมิใจเสนอมากเลยนี่ครับผม
เดี๋ยว โอ้
ขออ่านด้วยยากิโซบะโกคุเกคิคาระเปยังอ๋อยากิโซบะแบบเผ็ดโคตรๆแต่นึกถึงของไทยอ่ะที่มีเป็นยากิโซบะและมันเป็นซองถาดโฟมแบบเนี้ยเคยมีนะของไทยแต่ว่าไม่รู้ยี่ห้ออะไรอร่อยอยู่
อ๋ออ๋อนึกออกอยู่แต่จำไม่ได้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันรูปทรงแบบ น่าจะเผ็ดอ่ะ
เผ็ดสิ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมก่อน
เตรียมอุปกรณ์ครับไป
เตรียม ปะ
ครับ
20 minutes later.
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปเตรียมกันมาเรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคเราจะเริ่ม
มากับ เราจะไล่ตามลำดับที่เรา
ได้ของมา
อันแรกเป็นแครกเกอร์ทันจิโร่สอดไส้ชีสนะครับ
ฉีกมา
ลองดูก่อน ฉีกอย่างนี้เลยกันฉีกไปเลย
โอ้เอ้ยรูปทรง
เยอะอยู่
เยอะอยู่
หยิบกันไปคนละชิ้น
คนละชิ้นครับ
ให้ตากล้องไว้
ครับ
มันก็แครกเกอร์ชีสนะ
ธรรมดา
ธรรมดาไม่ได้ทั่วไปมันก็มีเกลือมีเกลือลงแครกเกอร์
ทั่วไป
ผมว่าจืดกว่าของธรรมดาที่เรากินกันนิดนึง
ใช่ใช่คือว่ะของไทยไม่ออกเค็มปะ
ใช่จะออกเค็มกว่านี้นิดนึง
เค็มกว่านี้
งั้นเราผ่านไปกันอย่างรวดเร็ว
ไปที่สองนะครับเป็นราเมง
อันนี้งั้นเดี๋ยวอันนี้เค็มนี่ก่อน
อันนี้ขยับไปก่อน
มึงเคยพี่
ขยับไปทางกูกันนะอุ้ยร้อน
ทงคตสึแบบธรรมดาแล้ว
ธรรมดานะครับเปิดเลยเฮ้ยมันอืดเร็วมากเลยมันยังไม่ได้ปรุงไงตอนนี้
อ๋อใช่ยังไม่ได้ปรุง
ผมถอดออกทั้งฝาเลยแล้วกัน
ใส่เครื่องปรุงก่อน
เราจะไร้อารยธรรมกันจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ประเทศเขาไม่มีให้อ๋อนี่ไงมีรอย
มี
นึกว่าประเทศเขาไม่มีรอยปะ
เขาเขียนอยู่ปลูกตามรอยฉีก
ฉีกตามรอยปู
โอเค
เฮ้ย
มันเป็น
เหมือนซอสกระดูกหมูป่ะ
ซอสกระดูกหมู
ขอดมหน่อย
ใช่
เหมือนกระดูกหมูกระดูกหมู
จริงๆนะ เราจะลองใส่นี่ไหม
ไม่เราลองกินกันแบบปกติก่อนไหม
ทำมันปกติก่อนแล้วกัน
คนก่อน
โอเคคน
คุณคนก่อนเลย
เอ้ยแต่น้ำมันก็ข้นนะ
ก็ความเป็นทงคตสึมันต้องคนอยู่แล้ว
ข้นแต่ โอเค
อันนี้ของนิชินใช่ไหม
ไม่ใช่เส้นไม่ใช่ของนิชินน่าจะเป็นของที่ ฮากาตะ
โอ้โหมันลอยเลยเขตลองก่อน
อันนี้ก็ลองกันนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ลองเยอะนะครับถ้าคนดูหิวก็ไปที่ไหนนะดองกิอ่ะ
ดองกิ
ที่ของที่ก็ตอนนี้รู้สึกจะมี3สาขาแล้วก็คือที่ทองหล่อแล้วก็ที่
เฮีย
ตรงไอ้ห้างไอ้ที่มันข้างๆไอ้บิ๊กซีราชประสงค์อะ
อ๋อ
โอเค
แล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์และเห็นว่าจะมีสาขาใหม่ที่ MBK ด้วย เออตามนั้นอะ
เส้นเหนียวดีเส้นเหนียวจริง
ขอน้ำซุปหน่อย
น้ำซุปข้นดี น้ำซุปข้นมากอ่ะ
เฮ้ยแต่ชอบนะเส้นอย่างเงี้ยอร่อย
เส้นอย่างเงี้ยอร่อย
จริงอยู่หลังกล้องนี้กินนี่คือแบบหอม
กลิ่นตีทั่วห้องนะ
เอ้ยเส้นโอเคว่ะ
ดีดีให้เลยชอบ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอ่ะโอเคอันต่อไปเลยแล้วกัน
ข้ามไป
อันนี้สิ ของจริงเป็น
งั้น
ทงคัตสึแบบเผ็ด ใช่ไหม
อันนี้เป็นซุปเบสอันนี้น่าเป็นซอสเผ็ด
โอเคงั้นเราใส่ซุปเบสก่อน
คุณเอาเลย
ใส่ซุปเบส เราก็ทำแบบคนมีอารยธรรมนะครับฉีกใส่แล้วก็ ของเผ็ดลงไปเลยใช่ไหมตามหลักแล้วคงต้องใช่ มันเหมือนในเนี้ยน้ำพริกเผาบ้านเราจัง
หน้าเหมือนพวกซอสเผ็ดทั่วไปมั้งตามมาม่ารสเผ็ดที่เรากินกัน
โอเคครับ คนครับ
ไปคนครับ
เส้นก็ยังไม่ไอ้นี่พอยังแข็งนิดๆ
เขาเรียก al dente พี่
คืออะไรวะ
มันเป็นศัพท์ทางสปาเกตตี้อะก็คือประมาณว่าเส้น
กรอบในนุ่มนอก
กรึบๆนิดนึงอ่ะ
กรึบๆนิดนึงอ่ะโอเค
ใครลอง
ลองทั้งคู่อ่ะไม่น่าเผ็ดมากหรอก
ชิมน้ำซุปก่อน สีเหมือนต้มยำกุ้งเลย
เอาเกลือเหมือนกันนะ
เฮ้ยมันเผ็ดนะแต่ว่ามันร้อนนิดๆอ่ะมันไม่ได้แบบเผ็ดจ๋า
มันร้อนเหมือนความพริกไทยมากกว่ามันไม่ได้เผ็ดคือถ้าเรากลืนลงไปมันก็เผ็ดตามลงคอแต่คือมันไม่ได้เผ็ดอยู่ในปากอ่ะ
ใช่ ถ้าของบ้านเรามันก็เผ็ดในปากเลยดิใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่กินได้อย่างงี้
ก็ลองเส้นแล้วกัน
ลองเส้นกัน เส้นยาวยังวะ
เส้นเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้ที่อ่ะ
ไม่นะเราต้มกันสักพักแล้วนะ
เส้นเหนียวดีแต่ผมชอบเส้นของอันเนี้ยมากกว่าชอบเส้นอันนี้มากกว่า
ไม่แสบคอ <laughs> คือมันไม่เผ็ดมากแต่คือแบบมันแสบคออ่ะมันลงคออ่ะ
ก็คือความเผ็ดมันจะไปอยู่ในคอหมดเลยใช่ไหม
ตอนกลืนอ่ะ
ใช่ใช่
ให้ตัวที่สามแบบมันไม่มีความเผ็ดอย่างที่สองกับอย่างที่สามแบบไม่เผ็ดว่าอะไรดีกว่า
หนึ่งไอ้อันเนี้ยอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเส้นมันอร่อยด้วย
อันนี้ดีกว่า เส้นโอเคนะตัวนี้
ต่อไปครับ
แต่นิชชินขึ้นชื่อเรื่องเส้นเหนียวอยู่แล้วนี่ โอเค อันต่อไปครับผมรอคอยมากเลยปลากระเบนอบแห้งมันต้องฉีกอย่างนี้
ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
คือกินแต่เป็นกระเบนบ้านเรามันที่มันเป็นกระเบนแบบ
เป็นยังไง
กระเบนย่างอ่ะ
ไม่เคยกินเหมือนกันของไทยก็ไม่เคยกิน
คีบเล็กๆคีบ
เหมือนพวกว่าเขาเรียกนะเหมือนพวกผลไม้ที่มันเอามารีดรีดรีดอะแล้วตากแห้งอะ
ปลาหมึก
ไอ้นี่ใช่ปลาชาปะ
ใช่ใช่ใช่ กินเหมือนปลาหมึก
เหนียว
เหนียว
เหนียวจริงจัง
ต้องจี่ไฟไหม
ก็ตามฉลากข้างหลังเขาบอกว่าไม่ต้องจี่ได้แต่ว่าจี่ได้ก็
อ่ะเลดี้ ก็ดี
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวผมมา
ไหน
เอาของเดี๋ยวมาแป๊บเดียวอ่ะ
เอาจริงถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นกระเบนก็คือนึกว่าเป็นปลาหมึกธรรมดานี่แหละเพราะว่ามันเหนียวกลิ่นคือใช่อ่ะลอง
โอเค
ระวังรอคุณต้น
โคตรเหนียวเลย
เหมือนปลาหมึกแต่คือไม่ได้แรงแบบปลาหมึกตีขึ้นมาขนาดนั้นอ่ะเหนียว
เหนียวจริงอ่ะเหนียวมากอ่ะ
เอาเลยมา
คุณก็รู้ผมไม่เอาอะไร <laughs> ต้องกระชากอ่ะ
ถามจริงว่ามันจะ work ไหมเพราะว่านี่มันมีแก๊สนะ
เฮ้ย
เห็นปะ มันกินก่อนเลย
แต่กลิ่นแม่งได้ว่ะ อย่าบอกว่าแก๊สหมดนะ
เออ ไม่
หวานขึ้น
ใช่เหรอไหนลองดิ
ไม่ต้องไปอัง ไม่ต้องไปอัง
กลิ่นมันหอมขึ้น
กลิ่นหอมขึ้นเรื่องกลิ่นอะกลิ่นหอมขึ้น
อืมเออใช่กลิ่นหอมจริง
กลิ่นมันหอมขึ้นแต่ถามว่าเราแนะนำวิธีนี้ไหม
มาก
ไม่ไปจี่กระทะก็ได้
จี่กระทะดีกว่ากันแต่พอดี
เออ
เราไม่ได้อยู่ใกล้กระทะไง
เป็นหนึ่ง MasterChef มากเลยพวกคุณเนี่ยรู้สึกเคี้ยวง่ายขึ้นไหม
เฮ้ย
ไม่
แป๊บนึง
อะไร
มันมีวิธี เดี๋ยวทำให้
มันดำไปเหรอวะ
อันนี้มันกูว่ามันน่าจะนั่นไป ลองดูมันก็อ่อนลงนะมันดำไป
ดำไป
มันจี้นั่นไปหน่อย
หืม
ร้อน
ร้อน
ไม่อันนี้หัวก็เริ่มร้อนเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่ามันนิ่มลงอ่ะแต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะกินอย่างเงี้ยกินได้แต่เหนียว
อืม
หรือคนญี่ปุ่นเขาชอบกินอะไรเหนียวเหนียว
ไม่มั้ง
หรือเขากินแบบตอนที่มันจี่ไฟไฟขึ้นอย่างนี้แหละ
เออจี่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะควรเอาไปจี่ไฟหน่อยให้มันกรอบกินง่ายหน่อยเหมือนปลาหมึกบดบ้านเราอ่ะ
โอเคต่อไปครับผม
นี่ครับต่อไปครับเราจะกินทงคตสึชามนี้ต่อนะครับ
เดี๋ยว
แผนเขาเอามาให้แล้วเป็นอะไรโอนิซึกะ
ไม่ใช่
โอเค เปิดหมดเลยนะ
คุณเปิดรอเลย
อันนี้คือเรารินน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ปล่อยไว้นาน
ไม่ได้ปล่อยไว้นานมันยังไม่นี่เลย นอนมันแข็งข้างล่างมันนิ่มข้างบนมันไม่โดนน้ำไง
ไปใส่น้ำเพิ่มไหม
ไปใส่น้ำเพิ่มไหม
ใส่น้ำเพิ่ม
ครับผมเดี๋ยวไปใส่น้ำเพิ่มกันนะ
20 minutes later.
โอเคครับก็ต่อไปอันสุดท้ายมันมีชื่อใช่ไหมแล้วก็
จำชื่อไม่ได้แล้วน่าจะยากิโซบะรสเผ็ด
โอเคงั้นเปิดมาดูกัน เฮ้ย
ดึงออกเลย
ถึงออกไปเลยเนาะเฮ้ย สีมันสวยนะแค่นี้คือสวย
เหมื อนยากิโซบะทั่วไป
โอเคเส้นโอเคละ <laughs> โอเคครับ
คุณแก่ไปเดี๋ยวผมเช็ดโต๊ะให้
เขาเขียนแป๊บนึงมันมี warning ด้วย
warning เนี่ยระวังครับห้ามเด็กกินเผ็ดเปล่า
warning
เหมือนในอีวาเลยเวลาขึ้น warning อ่ะ
เรียกว่าจริงจังเลย
นั้นต้องถามก่อนว่าคุณต้นกินเผ็ดเก่งไหม
ผมมากินเผ็ด พอได้ครับแต่ไม่ได้เก่งแต่
เก่งเปล่าคุณแค่พอได้ผมอ่ะ
ไม่ได้เลย
เผ็ดน้อย
เฮ้ยดมกลิ่นก่อนเมื่อกี้ได้กลิ่น กินเผ็ดแบบขึ้นอ่ะ
กินตีมาเลยคุก
เรียกว่าคุกให้เรียกว่าเรือนจำ
เฮ้ย
พยายามคลุกให้ทั่วที่สุดนะครับความเผ็ดถ้ามันกระจายไปอยู่จุดเดียวผมไม่รู้นะครับ
เขา
เนี่ยถ้ามองถ้าไม่ดมกลิ่นนะมองผ่านมันจะเหมือนซอสยากิโซบะทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนซอสยากิ
ถ้าในเซเว่นอาจจะเห็นของมาม่าอันหนึ่งที่เป็นยากิโซบะอย่างนี้แหละคล้ายๆอย่างนี้เลยสีเหมือนกันเลยแต่กลิ่น ไม่ใช่เลย
แต่ผมว่ามันไม่น่าเผ็ดนะเดาจากสีเดาจากคือดูจากสีอ่ะไม่คิดว่าเผ็ดนะ
เออ
ต้องลองชิมก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน
ตรงนี้เขาเลยต้องทำป้ายวันนิ่งไว้ในซองซอสนะครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วกัน
ผมตาม เอาใส่ถ้วยแล้วเข้าปากพร้อมกันว่าเป็นยังไงดีกว่าวะเอางั้นดีกว่า
โอเคเข้าพร้อมกันนะ
เข้าพร้อมกันนะ
มัน
โอ้ย
ค่อยๆมา
ค่อยๆมา
โอ้ลงคอเหมือนกันเลย เหมือนไอ้อันแรกที่ลงคอเหมือนกันเลย
มาลอง
โอ้ยตอนแรกนึกว่ายังไม่เผ็ดแม่งค่อยๆมาจริงว่ะ
โอ้ยแสบลิ้นมากเลย
ก็ระหว่างที่กูไปหยิบจานก็บรรยายสรรพคุณไปนะ
โคตรเผ็ดอ่ะ
อ๋อย
นี่นมจะหมดกล่องยังไม่หายเผ็ดเลย
ผมกว่าแน่แน่ เอาไป
คือเพิ่มไม่ชัดเลย
โอ้ยเจ็บลิ้นว่ะ
มันแสบลิ้นมากอ่ะ
เจ็บลิ้นเจ็บลิ้น
ยอม คือตอนนี้ต้องการอะไรที่มันรู้สึกว่ามันดับเผ็ดดับอะไรได้มากกว่านี้แล้วมันแบบ
น้ำลายแตกเลย
ยอมใจมันอ่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ร้อนเท่ามาม่าเกาหลีว่าแต่นี่คือมันแสบลิ้นอะ
คือมันเผ็ดแสบลิ้น
มันแสบลิ้น โอ้ยขอโทษไม่ไหวแล้ว
สีดูไม่มีพิษภัยมากอันเนี้ย
ลอง
<laughs>
เป็นไง เดี๋ยวค่อยๆมา
ไหม้ไปทั้งปาก
เวลากลืนนี่แสบคอใช่ไหมเออเป็นเหมือนกัน
ใช่แสบคอเลย โอ้ก็
เริ่มหาของหวานกันด่วนอ่ะ บอกเลยช่วยไหมถามเมื่อกี้อันนี้ช่วยไหม
แม่งร้อนแสบคอแล้วเจอร้อน
คือกลายเป็นว่า ไอ้ลำไอ้เนี้ยทงคตสึเนี่ยเบาไปเลยอ่ะ
จริงตอนเนี้ยคือแลบลิ้นให้มัน น้ำลายไหลออกมาคงไม่ช่วยอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยความเผ็ดไม่ไปกระจุกที่คอ
ใช่ใช่เพราะเรากลืนลงไปไง
โอเค อู้ยอมใจอ่ะคือ ไม่คิดไงว่ามันจะขนาดนี้ไง
อืม
คุณปิดรายการไหวไหมพวกคุณนะ
ได้ได้ได้
ไหวก็ จบไปแล้วครับกับการรีวิวของที่คุณแผนเอามาฝากนะครับกับการเลี้ยงของคุณแผนต้องอย่างนี้อ่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับแต่คราวหน้าอย่าดีกว่านะครับ
คราวหน้าก็กินอะไรที่มันดีๆ
เดี๋ยว โอ้ยดองกี้เขามีของจากญี่ปุ่นขายเยอะแยะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามเอาของดีๆมาให้ละกัน
ดีกว่า โอเคครับ
ถามว่าอันนี้ดีไหม ก็ดีนะเผ็ดดีนะ
ใครไม่ชอบกินเผ็ดแบบผมก็ไม่แนะนำ
ใครที่กินเผ็ดได้
ก็ไม่แนะนำ
ก็ไม่แนะนำโอเคครับงั้นก็
<laughs> เจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด
กด กระดูก
เอ้ย
กระดิก
เอ้ย เอ้ย
กระดิ่ง
เออ
เออถูกแล้ว
โอเคครับไปแล้วครับ
มันยาวอ่อน
งั้นปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม
โอเคครับ
ปิดครับ
เจอกัน